สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับน้องเอมอีกแล้วเนาะ อยู่ในช่องอิ่มเอม เปลี่ยนชื่อช่องแล้วเด้อ ฝากติดตามกันนำ มื้อนี้น้องเอมก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดไก่อบปี๊บเนาะ แล้ววัตถุดิบของเฮา นี่ไก่ แทนแทนแทน ไก่อบปี๊บของเรา เดี๋ยวเรามาหมักกันก่อนนะคะ เราจะมาจิ้มไก่กันก่อนนะคะ จิ้มจิ้มลงไปเลย ถามว่าจิ้มทำไม จิ้มเพราะว่าเวลาที่เราปรุงนะคะ เครื่องปรุงมันจะได้ซึมเข้าไปถึงข้างในนะคะ จิ้ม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 ไปเรื่อยๆ ค่ะ ตอนนี้เราก็จิ้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักกันนะคะ เราจะหมักด้วยเครื่องเทศนี่นะคะ ตะไคร้ กระเทียม รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลย ซอสหอย ซอสฝาเขียว ผงปรุงรสกับผงชูรสนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลทราย น้ำมันงาและซอสหวาน หรือว่าซีอิ๊วดำเนาะ เราใส่เครื่องปรุงลงไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้านะคะ ให้มันเข้ากัน ขยำขยำ ขออนุญาตใช้มือเปล่านะคะ ไม่ใส่ถุงมือ เพราะว่าทำกินเอง
ขยำไปเรื่อยๆ จนกว่าเครื่องปรุงจะเข้าเนื้อนะคะ
ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็หมักไก่เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเป็นที่เรียบร้อย เราจะหมักทิ้งไว้สักประมาณ 5 วัน ไม่ถึงนะคะ สักประมาณชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอบกัน คอยดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ทุกคน ตอนนี้เฮาก็หมักไก่ได้ 2 ชั่วโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาอบกันเลย นี่ไก่ของเฮาหลังจากหมักไปแล้ว 2 ชั่วโมง หมักไว้ 2 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาอบกันเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยที่มีน้ำหรือว่าเป็นชามแบบนี้ก็ได้นะคะ วางลงไปเลย แล้วเราก็เอาขวดมาใส่ เอาไก่ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่วางลงไปในกะละมังที่มีน้ำ หลังจากใส่ลงไปแล้วเราก็ เอาปี๊บคลุมเลยนะคะเอาปี๊บคลุมเลย เพื่อทำการอบ แล้วเรามาคอยดูกันนะคะว่าเมนูนี้ จะไหม้จะดิบหรือจะสุก แต่ว่าเราสามารถเปิดดูได้เรื่อยๆนะคะเผื่อน้ำมันแห้งเราจะได้เติมน้ำด้วยค่ะเพราะเรายังไม่เคยทำนะคะว่าใช้เวลาเท่าไหร่ตอนแรกเราจะอบไปครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะเผื่อน้ำมันแห้งเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาจากทุกคนตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันสุกหรือยังไม่สุกเราจะได้เติมน้ำแล้วก็เติมไฟด้วย เปิดแล้วนะ ทำ โอ้ ใกล้สุกแล้วแต่ว่า ไฟดับ เอาลงยังไงอะ
อุ้ยลุ้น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 
แทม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 ว้าว ดูดีกว่าที่คิดนะคะ เป็นไงพี่มน
น้ำลายไหล
ไหลไหล
อะไรนะ
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลเลย
ดูนะครับตับไตมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
อ้าวหัวหาย หัวหายอ่ะ
สนใจไหมคะคุณ ทุกคนมาดูผลงานกันนะคะนี่ ดู ดูนะคะ ดมดูสิคะ พิสูจน์ดูสิคะ
เมื่อยาว
หอม
อ้าวข้างในมันหายไปไหน
หอมมากเลยอ่ะ
โอ้
มันหายไปไหนอะข้างในอะ
น่ากินอะ อะไรสีแดงๆ
พอกินได้ไหมอะ
เอาให้พี่มนต์ก่อนละกันนะคะ พี่มนต์เอาขาใหญ่ไปเลย
เอาขาเล็กๆนะ
น้องน้ำทิพย์เอาขาเล็กเหรอ
ขาเล็กก็คือปีก เอาปีกไปเลย
โอ้
อืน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 
โอ้มา
ของน้องน้ำทิพย์
มันร้อนไหม
มากเลยอ่ะ
โอ้ร้อนร้อนร้อน อ้าวกระดูกก็นะ
กินแล้วเหรอ
หนูกัดกระดูก
โอ้ ค่ะทุกคน
คือใช้ซ่อมเอาก็ได้
อร่อยมากเลยค่ะ หนัง
แต่มันฉีกได้เหรอ
แล้วหนูจิ้มเอาก็ได้แล้ว
โอ้โอ้ยรถ
กินเข้าไปทั้งคำเลย
อร่อยมากค่ะหอมมาก มีควันเหรอ
เอา
ร้อนร้อนอร่อย
กระดูก
อุ่นมันอุ่นอุ่น
ยังไงคะคุณ
ส้มจิ้มก็ได้
ไหน
พี่
อร่อย <laughs> แต่เรื่องการซอส
ต้องการซอส
ซอสเหรอ จะเอามาให้นะ
มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ จิ้ม
แป๊บนึงขอเอา แป๊บนึง
อุ้ย
อร่อยค่ะ น้ำจิ้มรสชาติกลมกล่อมมาก เปรี้ยวหวานเค็มนัว
ใหญ่จุง
เทตรงนี้ได้ไหมคะ
โอ้ยเยอะ
มันมากเลย
<laughs> เนื้ออยู่ตรงไหน
น้ำหยดใช่ไหม
อร่อยไหมคะ ทุกคนดูเนื้อ หลุดเลยนะคะหลุดจาก ซี่โครงเลยหลุดจากกระดูกเลย
อร่อยมาก
เด็กๆบอกอร่อยมากกินง่ายด้วย
เอากระดาษปิวให้ไปได้
อือหือ ดูเนื้อค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เนื้ออก เนื้อแน่นแน่น เนื้อเน้นเน้นเนื้อแน่นแน่นเนื้อเน้นเน้น พูดอย่างเนื้อเน้นเน้น เนื้อแน่นแน่น เนื้อแน่นแน่นเนื้อเน้นเน้น อืม อร่อย
อร่อยมากเลย
เมนูนี้ผ่านไหมคะ
ผ่าน
ผ่าน
โอ๊ะกัดลิ้น
ผมว่าผ่านแบบ ได้100เต็ม100เลย
เต็ม10เลย เต็ม 100 เลย
ใช่เต็ม 100เลย
ร้านบอกให้เต็ม100เลยนะคะ นะคะ ฟินนะ ดูน้องคลิปแบบ
เอากระดูก
ไหนโชว์ดิ โชว์กระดูกดิ ดู
เยอะมาก
เอากระดูกวางไว้นี่
เนื้อหลุดออกไป
เนื้อหลุดออกไปเลย
จิ้มได้ข้างในอ่ะ
ดูพี่มนต์
ข้างในจิ้มไปเลย
โอ้ยฟิน ฟินมากเลยพี่มนต์
ขอซอส
อร่อยมากเลย
ทุกคน ทุกคน ทุกคน
ไอเอ็ม
ทุกคนมันอร่อยมากเลยนะทุกคน
อะไร
ดูนะ ว้าย
อุ้ย มันต่อลงไปเลยอ่ะ ใช้มือจิ้มได้เพราะว่าคำมันน้อย
อร่อยมาก เนื้อเยอะมาก ฟินไหมคะพี่มนต์
เป็นมาก
ฟินมาก มาจากทุกคนคำสุดท้ายนะคะ คำสุดท้ายเราจะขอตัวไปกินต่อกับเด็กๆนะคะ เด็กๆกำลังฟินเลยค่ะ ดีจริงๆดีไหมคะ
ดีที่สุดในโลกเลย
ทำอีกไหมคะ
ทำอีก ทำกับปลานะ
อร่อยมากค่ะ ทำปลาด้วยเหรอ
ทำกับปลาด้วยนะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับเมนูนี้ก็ถือว่าผ่านไหมคะ
ผ่าน
ผ่านค่ะ รอดนะคะไม่ร่วง
ให้ผ่านอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
กินดกระดูกอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะคะ
กดเยอะๆเลยนะคะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
กดเยอะๆเลยนะคะ
เว้ยมันลื่น มันลื่น
ข้าวแข็งนะคะ เป็นไงบ้างคะ นี่ค่ะแซลมอนนะคะนี่ค่ะ นะคะ มันอร่อย งานนี้ ให้เต็ม100เลยค่ะ
พี่เหมือนพูดเสียงบังจัง ทำไมไม่พูดเสียงดัง
เฮ้ยไม่อะ นะคะนี่แซลมอน
เติมซอสให้อีกไหม
เราไม่ต้องเติมแล้วแซลมอนหมดแล้ว
ไม่ถึงไก่
อร่อยมากค่ะ เราจะกินข้าวเหนียว ว้าว นี่นะ นี่มันมากมันอร่อยมากเลยค่ะ ร้อนเลย
พี่วันตอนนี้มันเย็นแล้วไม่ใช่เหรอ
ร้อนข้างในอ่ะ
ใช่
นะคะ
แต่ไก่อันนี้ยังไม่ค่อยหายร้อนเท่าไหร่ อร่อยมาก
เป็นไง
อร่อยมาก ให้10 เต็ม 10 ขอพูดซ้ำหน่อยนะคะเพราะว่า ให้100เต็ม100เลยค่ะ มันอร่อยมากเลย เมื่อกี้พูดผิดทำ100เต็ม100
ไม่ได้
อุ้ย ดีนะไม่เห็น
นะคะ นี่ค่ะ ร้อน
เนื้อมัน หนูชอบเนื้อ พี่วันเหยียบหยิบเนื้อ แต่หนูไม่ชอบกินตรงหนังมัน
ทำไมไม่เยอะ
โอเค
น้องให้หนูค่ะ
กระดูกนี่หว่า
น้องไม่ชอบหนังค่ะ
เนื้อเยอะเหมือนกัน โอ้โห พี่วันดูดิ
พี่พอเลย
นี่เอาข้าวเหนียวจุ่มซอสนิดหนึ่ง นะคะ พี่วันเอาปิดไปเลยอะ
หอมมาก
โอ้โห อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก ทำเองไม่ต้องซื้อ
ทำเองไม่ต้องซื้อด้วย โอ้โห ชอบไหมล่ะทำเองอ่ะ อร่อยเหมือนซื้อไหม สู้ได้ไหม
ซื้อกับคนขาย สู้
ฮะ สู้ได้ไหมคะ
ได้
สู้ได้ อ่ะซอส
ใช้ข้าวเหนียวจิ้ม
โอเคค่ะ
ที่จริงน้องตื่นเต้นแต่มันจะพูดแล้วมันจะปัก
ปอกอ่ะ เหมือนพี่มนต์ใช่ไหม
แต่หนูไม่นะหนูไม่ได้เลยนะ
โอเคค่ะทุกคน และแล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษ2คนนะคะ พี่น้ำมนต์ แล้วก็น้องน้ำทิพย์ ขอขอบคุณด้วยนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ มีผลงานอะไรจะฝากไหมคะ มีไหมคะ
ขอให้ติดตามคลิปต่อไปของ IM ได้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สบายด
สวัสดีค่ะ
ี สวัสดีค่ะ